สวัสดีครับ ท่านคณะลูกดวงและ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับวันนี้ก็เป็นรอบของเจ้าชะตาราศีตุลเนาะ มาดูกันเลยครึ่งหลังเนี่ยนะฮะ ครึ่งเดือนเนี่ยจากวันที่15ถึงวันที่31พฤษภาคมนะครับผมจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะสำหรับผู้ที่ เกิดในราศีตุลนะครับก็ใช้ไพ่1 2 3 4 4สำรับนี้นะฮะมาดูกันนะฮะว่า จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับท่านเหล่านั้นบ้างนะฮะนะครับดีไม่ดีก็มาดูกันนะครับถ้าไม่ดีเราก็แก้ไขนะฮะนะครับถ้าดีก็ส่งเสริมกันไปนะฮะสำหรับคณะลูกดวงและผู้ที่เข้ามารับชมนะฮะผู้ที่มีพลังงานเข้ามาน่ะเดี๋ยวจะต้องได้เจอนะครับผมมาดูไพ่ใบแรกเลยนะฮะไม่เสียเวลานะครับไม่ต้องพูดกันมากพูดกันเยอะนะครับ อุ้ยเจ้าชะตาราศีตุลนี่บ่งบอกเลยนะ Queen of Pentacle นี่เอ้ย Queen of Cup นี่นะผมเรียนอย่างนี้เลยว่าคุณมีความสุขนะเรียนตามตรงเลยชั่วโมงนี้ใครก็หยุดคุณไม่ได้มองๆแล้วสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะถือว่าเฮงๆปังๆดีๆอยู่นะช่วงนี้นะเริ่มต้นมาไพ่ใบแรกถือว่าดี นะครับผมไพ่ขึ้นมาแบบนี้ อ่านง่ายสบายดีนะครับผมไม่เครียดนะครับบางทีไพ่มันขึ้นมาอ่านยากก็โอ้ยเราก็ทำยังไงเนาะลูกดวงเราเนี่ยนะครับไม่ไพ่มันขึ้นมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยบางคลิปเนาะก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะครับก็อยากจะพูดดีๆสรรเสริญนะแต่ไพ่มันออกมาเป็นแบบนั้นผมก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่นะจะให้มาพูดแบบว่าโกหกมันก็พูดไม่ได้ผมก็พูดตรงๆ โอ้โหนี่เอาแล้วไง นี่ของเก่งของแท้ของแท้บอกเลยนี่ของแท้10เหรียญต่อขึ้นมาเอาสิเอาสิเอาเจ้าชะตาราศีตุลเอาสินะครับผมไพ่ใบแรกนี่บ่งบอกเลยราชินีถือถ้วยถ้าถือถ้วยนี่มีความสุขนะครับผมมีความสุขแน่นอนพลังงานมีความสุขแล้วไม่ความสุขไม่พออีกเอาเหรียญขึ้นมาเต็มเลย10เหรียญเจ้าประคุณเอ้ยอะไรมันจะดีขนาดนั้นแล้วเจ้าชะตาราศีตุล โอ้บ่งบอกเลยดีดีดีนะครับผมนะฮะไพ่2ใบแรกขึ้นมานี่นะครับผมเป็นพลังงานที่เรียนอย่างนี้เลยว่า ในเดือนพฤษภานะเนี่ยไอเดือนเนี่ยนะครับจาก15ขึ้นไปถึง31เนี่ยนะ คุณมาแล้วถึงเวลาคุณแล้วเจ้าชะตาราศีตุลนะครับผมนะฮะมันเวียนเป็นเวลาของคุณแล้วผมมองดูแล้วเนี่ยนะฮะมาดูที่ช่องการงานที่อยู่อาศัยเป็นยังไงช่องการงานที่อยู่อาศัยโอ้โหลำบากเลยทีนี้ช่องการงานที่อยู่อาศัยนี่บอกนะที่ผ่านมาเนาะ คือแบบไอ้ไพ่2ใบเนี่ยมันขึ้นมาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแต่คุณเนี่ยไปเตี้ยอุ้มค่อมอยู่ตอนนี้ <coughs> ผมไม่รู้นะว่าคุณเป็นลูกช่วยเหลือใครอยู่ตอนนี้นะสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะ มันทำให้คุณลำบาก กับที่อยู่อาศัยแล้วก็ การงานเพราะว่าคุณเนี่ยตอนเนี้ยนะเรียนอย่างนี้เลยว่าช่วยเหลือใครอยู่ไม่รู้แต่ว่ามีการช่วยเหลือกันแน่นอนนะครับผมทำให้ลำบากชีวิตคุณนะเดิมทีแล้วมันไม่ลำบากหรอกแต่ไปช่วยคนไว้เนี่ยมันก็เลยทำให้ลำบากนะครับผมไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเพิ่งไพ่3ใบเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าไพ่มันเป็นยังไง โอ้ย มาดูช่องคนรัก ช่องคนรักคุณนะ สำหรับคนที่มีคู่นะคนที่ยังไม่มีคู่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเดี๋ยวดูตารางให้คนที่ไม่มีคู่ แต่บอกงี้เลยว่าคนที่มีคู่นะเรียนอย่างนี้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ถ้ามันไม่ดีนะเปลี่ยนแปลงมาทิศทางที่ดีอย่างนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าปัญหาใดก็แล้วแต่นะ แก้ได้หมด นะครับไพ่ Temperance ขึ้นมาเนี่ยเรียนอย่างนี้เลยว่าถ้าสิ่งไหนดีส่งเสริมกันไปถ้าไม่ดีจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับผมสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะนะว่ากันตรงๆเลยนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะไม่พูดเยอะไม่มีอวยนะครับผมดีว่าดีไม่ดีว่าไม่ดีนะครับผมถ้าคุณทำดีไม่มีการเปลี่ยนแปลงคุณก็รักกับครอบครัวคุณไปแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหา คุณเตรียมตัวได้เลยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับผมสำหรับคนรักคู่ครองมาดูไพ่ที่ โอ้โห The Star นี่ The Star นี่เปิดเผยแน่นอนนะครับผมนะครับไม่ว่าเรื่องดีก็แล้วแต่เรื่องไม่ดีก็แล้วแต่นะเปิดเผยแน่นอนนะสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะ นะครับผมพูดกันอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับผู้ที่ คนรักครอบครัวคู่รักครอบครัวนะนะฮะคนที่ยังไม่มีคู่ดูที่หลังดูคนที่มีคู่ไปก่อน บอกอย่างนี้เลยว่าถ้าคุณทำดีนะครับเปิดเผยไปในทางที่ดีทำไม่ดีก็เปิดเผยในทางที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับผมนะฮะมันจะส่งเสริม ทั้งสองทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านดีหรือด้านไม่ดีนะครับผมดังนั้นแล้ว ผมเรียนอย่างนี้เลยว่า คิดดีพูดดีทำดีมันจะส่งผลดีกับคุณและครอบครัวนะครับผมมาดูซิว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้ๆเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะเนี่ยภายนี้เนี่ย15ถึง31นี่เลยนะครับผมนะฮะ15ถึง31เนี่ยจะเป็นยังไงมาดูกันสิ โอ้โหนี่พลังงานของฤาษีขึ้นมานี่เลย The Hermit นะครับผม The Hermit ขึ้นมานี่หมายความว่าไง คุณนะครับผมชั่วโมงนี้เลยนะเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่นะ ถ้าพูดถึงยังไม่พูดถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถ้าพูดถึง สิ่งที่คุณทำอยู่นี่นะ มันมีความหวังเล็กๆอยู่อะไม่รู้ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรนะผมบอกให้เลยว่ายากลำบากยากจริงๆลำบากจริงๆเหนื่อยจริงๆแต่มันมีแบบว่าแสงเล็กๆอยู่นี่เห็นไหม ความสำเร็จมันรอคุณอยู่ได้เหมือนกัน นะครับผมความสำเร็จรอคุณได้เหมือนกันนะฮะโอกาสที่จะสำเร็จมีไม่ใช่ว่าไม่มีนะสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะไม่ว่าคุณจะเปิดกิจการร้านค้านะครับผมหรือว่าจะไปหางานใหม่หรือว่าคุณจะสร้างบ้านสร้างอะไรก็แล้วแต่นะ ช่วงนี้เหนื่อยยากลำบากแต่ โอกาสสำเร็จมีไหมมีนะครับผมนะฮะถึงมันจะยากแต่มีนะครับผม ดังนั้นแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องพลังงานนะ ไพ่ฤาษีขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าไง คุณจะต้องมีการมูสักนิด จะต้องมีการมูสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับทางด้าน ที่อยู่อาศัย นะครับผมหรือว่าคนรักคู่ครองนะครับผมมูนิดหนึ่งมูนิดหนึ่งนะครับผมจุดธูปจุดเทียนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักนิดนะฮะให้ท่านขอช่วยเหลือนะครับผมสิ่งใดที่มันไม่ดีขอให้มันหลุดออกไปให้หมดขอให้คงไว้แต่ความดีและความเป็นสิริมงคลนี่มันเป็นอย่างนั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีอยู่นะครับผมดีอยู่ดีอยู่มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะฮะถึงจะขึ้น5เหรียญนะครับ5เหรียญที่มันลำบากตากตำเนาะแต่ผมเรียนอย่างนี้เลยว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมสิ่งที่ไม่ดีมันจะออกไปนะมันจะเหลือแต่ไว้แต่สิ่งที่ดีๆนะสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะ นะครับผมนะครับเอามาดูไพ่ใบต่อไปนะครับไอ้ไพ่ใบเนี่ยคือไอ้ตัวปัญหาเลยเนี่ยช่องปัญหาจริงๆเลยนะคือไพ่ใบนี้นะครับดูซิว่าปัญหาจริงๆแท้ๆมันคืออะไร โอ้ย The Moon The Sun The Moon ขึ้นมาเอาเข้าไปเอ้ยไม่ใช่ The Star แล้วก็ The Moon ขึ้นมา ก็ผมบอกอย่างนี้เลยว่า ปากคนมันยิ่งกับปากกามันก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็มันน่ะนะทำให้คนคุ้นคิดและเครียด ผมเรียนอย่างนี้เลยว่าอย่าไปสนใจคำพูดของคนถ้าคุณอยู่ได้เพราะคำพูดของคนคุณก็ไม่มีความเจริญ นะครับผมนะฮะคนเรานะครับผมมันจะต้องทำด้วยตัวตัวเองนะครับไม่ต้องสนใจใครนะครับผมเราไม่ได้ขอใครกินนะครับคุณทำมาหากินของคุณเองไม่ได้ต้องไปว่าเฮ้ยคุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้ไม่ต้องนะครับถ้าเราไปฟังคนอื่นนะคุณก็ไม่มีความเจริญหรอกคุณก็อยู่อย่างนั้นแหละเพราะว่าใครพูดอะไรคุณก็ไหลไปตามเขา ก็ไม่มีอันเจริญกับตาดีนะครับผมทำไปเลย ถ้ามันจะดีก็ดีด้วยตัวเราถ้ามันไม่ดีมันก็ไม่ดีด้วยตัวเราไม่ต้องไปฟังใครไม่ต้องไปสนใจใครคำพูดใครนะสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะ นะครับผมเป็นอย่างนั้นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวยังไม่ได้สรุปนะไอ้นี่แค่แบบว่าเกริ่นนิดนึงเกริ่นก่อนเกริ่นก่อนเพราะไพ่สรุปมันยังไม่ออกมานะครับผมไพ่มันยังเปิดมาไม่ครบนะครับ มาดูไพ่ใบต่อไปโอ้โหนี่ขยันขันแข็งนะครับผมปกป้อง คนที่คอยคุ้มครองคุณเนี่ยคนที่คอยดูแลคุณเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน นะครับผมหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ใครก็แล้วแต่ เขาเนี่ยคอยช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีเอาเป็นว่านะผมเรียนอย่างนี้เลยว่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครช่วยเหลือนะ คนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณมีอยู่สำหรับเจ้าชะตาราศีตุล นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะโดดเดี่ยวเดียวดาย นะครับแต่ผมเรียนอย่างนี้เลยว่าจะไปสนใจปากชาวบ้าน ทำอะไรทำไปเลยไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องเครียด นะครับผมแล้วความสุขความสำเร็จมันรอคุณอยู่เพียงแต่ว่าให้รอผ่านไปแค่นั้นเองช่วงนี้เองเนี่ยไอ้ที่มันผ่านมาเนี่ยมันอุบาทชาติชั่วผมเห็นอยู่นะครับผมแต่ หลังจาก15ไปแล้วเนี่ยนะเนี่ยไอ้เดือนเนี่ย15ไปถึง31เนี่ยผมบอกได้เลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยน และเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นจะบอกให้สำหรับเจ้าชะตาราศีตุล นะครับผมนะต้นเดือนมาเนี่ยผมบอกให้เลยว่าไม่ดีเหนื่อยยากลำบากเลย นะครับผมนะครับผมจะไม่อ้างว่าเป็นเพราะราหูราเหออะไรงั้นนะ นะครับผมราหูมันก็เรื่องของดาวมันแต่ผมบอกอย่างนี้เลยว่า คุณหลังจาก15ไปแล้วเนี่ยชีวิตดีชีวิตเปลี่ยนนะครับผมนะฮะชีวิตดีชีวิตเปลี่ยนแต่อย่างที่ผมบอกนะไปมูหน่อย นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะครับผมบางทีก็ต้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยเหลือนะเฉพาะด้านการค้าการขายที่อยู่อาศัยความรักนะไม่เกี่ยวกับสุขภาพนะสุขภาพไปหาหมอถ้าเกิดใครบอกว่าไปบนเลยนี่ เป็นมะเร็งเนี่ยมึงไปบนเลยไปบนกับศาลเจ้านั้นศาลเจ้านี้ชีวิตมึงจะดีขึ้นจะหายแน่นอนผมบอกว่าให้เอาตีนมาถีบผมได้เลยมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณป่วยคุณต้องไปหาหมอไปรักษา แต่ถ้าเกิดคุณไปบนบานเกี่ยวกับเรื่องคู่เรื่องการใช้ชีวิตไปได้อยู่นะครับผมแต่ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นธรรมดาของโรคภัยไข้เจ็บ ไปแก้บนไปไหว้ที่ไหนมันก็ไม่ได้ผล นั่นคือเรื่องจริง นะครับผมนะฮะอันนี้เราพูดกันตรงๆนะผมเป็นอย่างนี้นะครับช่องนี้เป็นอย่างนี้ไม่มีการแบบว่าเฮ้ยคุณไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับผมนะฮะเอามาดูที่สิ่งที่คุณคิดอยู่ในจิตในใจคุณเป็นยังไงนะครับ ความสุขรอคุณอยู่บอกให้เลย ความสุขรอคุณอยู่แล้วมันดีตรงไหนรู้ไหมราศีตุลนะครับผมนะฮะ มันดีตรงที่ว่าถ้าคุณ อยู่คนเดียวเอาอย่างนี้เลยนะผมพูดตรงๆเลยนะถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณจะรวย และสวยมาก เอาเป็นว่าถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณจะรวยและสวยมากแต่ถ้าเกิดคุณมีคู่มันจะเหนื่อยและปวดหัวแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมขอให้เขาปรับปรุงตัวใหม่ถ้าเขาไม่ดีเขาคิดไม่ดีทำไม่ดีอะไรไปแล้วแต่นะให้โอกาสเขานะครับแต่ถ้าเกิดให้โอกาสแล้วยังไม่ดีขึ้นก็แล้วแต่ตัวใครตัวมัน พูดกันตรงๆเลยนะครับสำหรับด้านคู่นะคนที่มีคู่แล้วนะครับผมนะฮะถ้ามันเอาดีไม่ได้ก็ทิ้งกันไปนะครับแต่ถ้ามันดีก็ส่งเสริมอยู่กินกันไปส่งเสริมกันไปนะฮะว่าอย่างนั้นเลยนะครับThe Sun ขึ้นเลยเป็นเนี่ย ไพ่ The Sun ขึ้นนะคุณเอ้ยไพ่ทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะไพ่ The Sun ขึ้นนะนั่นหมายความว่าไงต่อไปเจ้าชะตาราศีตุลนะครับผมตั้งแต่วันเนี้ยวันที่คุณเห็นคลิปผมวันเนี้ยนะครับผมไปจนถึงวันที่31พฤษภานะผมเรียนตามตรงเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปและเปลี่ยนไปในทางที่ดีเรียนอย่างนี้เลยนะครับผมขอเรียนอย่างนี้เลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับเจ้าชะตาราศีตุลนะ นะครับผมอุบาทชาติชั่วมาตั้งนานแล้วนะต่อไปนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นแล้วแหละผมเรียนอย่างนี้เลยพูดกล้าพูดอย่างนี้เลยนะครับผมมาดูไพ่ใต้สำรับที่นี่เป็นไปตามวงล้อของจักรวาล Wheel of Fortune อย่างนั้นเลยนะครับผมนะฮะต่อไปนะฮะชีวิตคุณพลิกผันแปรเปลี่ยนให้มันได้อย่างนี้บ้างเจ้าชะตาราศีตุล นะครับผมนะผมเข้าใจนะเพราะคุณเป็นลูกดวงผมผมอยากให้คุณได้ดีอยู่แล้ว นะครับไม่มีหรอกที่ว่าเฮ้ยคุณอย่างนั้นไปไม่มี นะครับสำหรับผมนะครับถ้าดีผมว่าดีไม่ดีผมว่าไม่ดีเลย นะฮะจะโกรธจะเกลียดไม่ว่าแต่ถ้าคือคุณชีวิตดีขึ้นผมภูมิใจและดีใจ นะครับผมเอาอย่างนี้มาดูเพิ่มมาดูเพิ่มมาดูเพิ่มขยายไพ่หน่อยสิขยายไพ่หน่อยนะครับผมไพ่แค่นี้มันไม่พอนะฮะให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นขยายไพ่เลยนะครับผมเอาไพ่ทาโร่วันนี้ทาโร่ล้วนๆนะครับผมวันนี้ทาโร่ล้วนๆนะฮะผมพูดใจดีมาหลายคลิปแล้วนะหลังๆมานี่นะต่อไปผมจะไม่ใจดีแล้วผมพูดใส่จริงๆแล้วผมเอาจริงๆแล้วผมไม่สนละนะครับไม่ว่าใครจะว่ายังไงนะครับ มาดูที่ตัวตนคุณนี่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะทิ้งอดีตไว้ข้างหลังนะครับเพราะเห็นไหมไอ้สองไม้ข้างหลังนี่คุณหันหลังให้แล้วคุณจะไปคว้าไม้ใหม่แล้วนี่เห็นไหมคุณจะไปคว้างานใหม่ไปคว้าที่อยู่ใหม่อะไรที่อยู่ดีๆใหม่แล้ว เรื่องเก่าๆทิ้งได้ทิ้งไป นะครับผมอย่าไปสนใจอย่าไปยึดติดกับอดีตถ้าคุณมัวจะยึดติดกับอดีตชีวิตคุณไม่ไปไหนคุณก็จมปักอยู่งั้นแหละแต่ถ้าเกิดคุณมีสติมีปัญญานะมีความรู้ดีพอนะคุณมีปัญญาพอนะ ถ้าไปจมอยู่กับอดีตนะคุณก็อยู่กับอดีตแต่ถ้าเกิดคุณทิ้งอดีตแล้วคุณไปข้างหน้าชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าร่ำรวยผมบอกอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะมาดูซิไอ้ข้อ สิ่งที่คุณเนี่ย อุ้มไว้เนี่ยแบกไว้เนี่ยนะครับผมใครก็ไม่รู้เนี่ยไปอุ้มไว้ทำไมถือไว้ทำไมก็ไม่รู้ มันเสียเวลานะครับผมนะฮะมาดูซิ นะฮะเนี่ยยึดติดผูกติด นะครับผมก็ใครเนี่ย มาคอยช่วยเหลือเขาอยู่เนี่ยมาเตี้ยอุ้มค่อมอยู่เนี่ยฮะไอ้ไพ่ห้าเหรียญเนี่ย มันสมควรไหมล่ะที่จะไปเตี้ยอุ้มค่อมไปแบกเขาอยู่เนี่ยนะครับผมอันไหนไม่ดีทิ้งไปเลยปล่อยไปเลยไม่ต้องไปสนใจ นะครับชีวิตใครชีวิตมันนะครับผมถ้าเกิดคุณมัวแต่มา งอมอยู่งี้ก็ตายนะไม่ต้องไปไหนละชีวิต นะ เรียนตรงๆนะครับผมเอาตัวเองให้รอดก่อนถ้าตัวเองรอดแล้วก็ไปช่วยเหลือใครเขาตัวเองจะไม่รอดเนี่ยไปช่วยเหลือใคร นี่ นะครับผมนี่ฮะต่อไปนะคุณนะอย่างที่ผมบอกนะ สละได้สละนะเหมือนสละเรือที่มันไอ้นี่ก็ปล่อยจมไปเลยไปเอาเรือลำใหม่ ชีวิตคุณจะสุขสบายและดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเจ้าชะตาราศีตุลมาดูที่คู่รักครอบครัวคุณเนี่ยไอ้คู่รักครอบครัวเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นยังไงต้องการเปิดเผยด้วยดีหรือไม่ดีมันก็เปิดเผยด้วยนะจะบอกให้ โอ้โหมั่นคง ทีเนี้ยผมบอกให้เลยว่ามั่นคงคนรักคู่ครองคุณนะต่อไปนะ นะครับผมไปในทิศทางที่ดีเอาเป็นว่าไปในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นหญิงก็ดีชายก็ดีก็แล้วแต่นะ นะครับผมเรียกว่าหญิงรักหญิงชายรักชายอะไรก็แล้วแต่บอกให้เลยต่อไปดีดีและดีดีมากๆด้วยนะครับผมถึงเขาจะเอ็นเอียงไปทางเพื่อนฝูงหรือว่าเอ็นเอียงไปทางพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเขามากสักนิดนะครับโดยที่ว่าไม่ค่อยเข้าข้างคุณสักเท่าไหร่แต่เรียนอย่างนี้เลยว่า เขาจะกลับมาดี นะดีกับคุณ กว่าเดิมเอาง่ายๆดีกว่าเดิมแล้วกันแหละดีกว่าที่มันเป็นอยู่ที่มันเป็นกันอยู่ที่มาที่ว่าทุกวันนี้แล้วกัน นะฮะตั้งแต่คุณเห็นคลิปวันนี้นะไปจนถึงวันที่31พฤษภาเนี่ยผมบอกเลยว่า คนรักคู่ครองเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมดีดีขึ้นอ่ะเอาเป็นว่าดีดีถึงดีมากอ่ะนะครับผมนะฮะเอามาดูไพ่ใบต่อไปที่มาดูไพ่ใบต่อไป นะครับผมนะฮะ ดูไพ่ใบต่อไปซิว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่ในจิตในใจเลยนะฮะอยู่ในจิตในใจเราเลยมาดูมาดูมาดู เป็นอิสระสิทีนี้ไม่มีใครมายุ่งอะไรกับคุณแล้วคุณเป็นอิสระเลย เพราะอะไรวะคุณเข้มแข็งขึ้นหนักแน่นขึ้น นะครับผมจากที่คุณดูคลิปวันนี้ก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่นะผมเรียนอย่างนี้แล้วว่าคุณเข้มแข็งขึ้นแล้วกันคุณเป็นอิสระเนี่ย the fool นะครับผมเป็นอิสระเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอิสระยังไงนะก็อย่างที่บอกนะ ถ้ามีคนพูดคนท้วงอะไรนิดๆก็ฟังไว้บ้างนะก็ไม่ใช่ถึงกับแบบว่าจะไม่ฟังใครเลย นะครับผมก็ฟังเขานิดนึงถ้าเกิดมีคนทักคนท้วงอะไรเงี้ยเราก็ฟังแต่ไม่ใช่ว่าทำตามที่เขาพูดซะทุกเรื่อง นะไม่ใช่ว่าทำตามที่เขาพูดซะทุกเรื่องคุณต้องคิดเองต้องใช้ปัญญาของคุณเองคัดเลือกเองเลือกเฟ้นเองด้วยนะครับผมนะครับ สำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะ นะ15ถึง31พฤษภาคม2568นี่นะดีขึ้นดีขึ้นผมบอกให้เลย นะครับผมแล้วเนี่ยคนส่งเสริมคุณเอ่ยแล้วก็ไพ่อะไรเนี่ย The Sun มันขึ้นมาจะดีสักขนาดนี้โอ้โห ไพ่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยแล้วช่วยอีกนะ ขึ้นทั้งไพ่ฤาษีขึ้นทั้งไพ่พระขึ้นทั้งไพ่ The Sun มันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว เจ้าชะตาราศีตุลผมเรียนอย่างนี้เลย คุณเฮงเฮงปังปังผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับผมเฮงเฮงปังปังในปีเนี้ยปี68เนี่ยเป็นปีของคุณแล้วดูจากนี้เลยนะผมไม่ได้ดูเฉพาะแค่เดือนไอ้แค่13 15วันนี้นะ ผมมองให้ข้ามไปถึงเดือนหน้าเลย นะครับผมมองข้ามไปถึงเดือนหน้าเลยมันจะดีต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม อย่างนั้นเลยสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะตั้งแต่คุณเห็นเนี่ยวันเนี้ยไอ้คลิปที่เห็นวันเนี้ยนะตั้งแต่ วันที่15พฤษภาไปจนถึง31พฤษภาคม2568ชีวิตคุณจะเปลี่ยนและเปลี่ยนไปในทางที่ดีซะด้วยนะครับผมไม่ใช่ เละเทะเหมือนที่ผ่านๆมาแล้วกันนะชีวิตคุณเนี่ย ในปี68นี่นะครับผมหลังจากที่อะไรอ่ะไอ้พวกราหูพวกไอ้ดาวเสาร์ดาวเสาร์หาเหวเลยเนี่ยมันล้าย้ายไปเนี่ยชีวิตคุณจะดีขึ้นว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับผม ไม่มีพูดเพราะนะดีว่าดีไม่ดีว่าไม่ดีนี่ สองใบขึ้นมาเหมือนกันเลยเห็นไหม เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเรียนอย่างนี้เลยว่าคุณ เป็นโสดสวยและรวยมาก ผมพูดแค่นี้ โสดสวยและรวยมากถ้าคุณโสดสวยและรวยมาก แต่ถ้าเกิดคุณมีคู่ก็อยู่กับคู่ไปไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าคุณเป็นโสดคุณรวย คุณเป็นโสดแต่คุณรวย สวยและรวยมากเอาอย่างนั้นเลยแล้วกันสำหรับเจ้าชะตาราศีตุล นะครับไม่ว่าหญิงว่าชายนะถ้าเป็นผู้ชายก็แล้วแต่เป็นผู้ชายก็เหมือนกัน นะครับ โสด หล่อเท่ smart มีเสน่ห์ทันทีเลย แต่ถ้าเกิดคุณมีคู่ก็อยู่กับคู่คุณไปผมก็ไม่ได้ว่าให้คุณเลิกลากันนะ ถ้ามันดีก็อยู่กันไปถ้ามันไม่ดีก็ แล้วแต่คุณจะพิจารณาสำหรับเจ้าชะตาราศีตุล นะครับผมเพราะว่าล้มลุกคลุกคลานมาก็พอสมควรแล้ว นะเป็นปีแล้วนะนะครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว นะมันก็ไม่เต็มที่เต็มคำสักทีต่อไปนี้นะเนี่ยตั้งแต่เลยพฤษภานี่ไปเนี่ยชีวิตคุณจะเปลี่ยน นะครับผมสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะครับผมอันนี้ดูคนที่มีคู่แล้วนะมันดูคนที่ไม่มีคู่บางทีนะครับผมคนที่ไม่มีคู่ก็จะเป็นยังไงบ้างล่ะ <laughs> นะฮะมาดูที่ว่าคนที่ไม่มีคู่เป็นยังไงเนาะจะได้คู่ได้อะไรเขาบ้างไหมในชีวิตนี้นะครับผมมาดูกันมาดูกันมาดูกันนะครับนะฮะ มาดูซิเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะครับนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่ได้เสียเวลาอะไรมากหรอกนะครับ นะมาดูกันมาดูกันนะฮะดูคนที่ยังไม่มีคู่ซิว่าคนที่ยังไม่มีสถานะนะฮะอันนี้เราดูนี่เหมือนกับว่าเราดูแบบดูดวงคนโสดไปด้วยเลยนะครับผมดูชีวิตคู่ดวงคนคู่ไปเลย นะครับผมดวงคู่ไปเลยนะฮะคนที่ยังไม่มีสถานะเนาะคุยคุยหายหายอะไรพวกเนี้ยนะครับโทรไปก็หายไลน์ไปก็ไม่ตอบอะไรพวกนี้นะอ่ะมาดูกันนะครับตัวแทนเลยเนาะไม่ว่าหญิงหรือชายนะอันนี้นะตัวแทนเลยโอ้โหนี่ความสำเร็จรอคุณอยู่ดีไม่ดีนี่คุณหวังอะไรรู้ไหมหวังจะได้แต่งงานแต่งการกันเลยนะครับสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลคนที่ยังไม่มีคู่ยังไม่มีสถานะเอาละครับผมนะฮะมีความคิดว่าอยากจะแต่งงานและนะครับผมตอนนี้นะเจ้าชะตาราศีตุลนะเอามาดูซิคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ยเขาคิดเหมือนคุณหรือเปล่าล่ะ ไม่ว่าหญิงหรือชายหรือเพศสภาพไหนนะโอ้โหเขาก็คิดกับคุณเหมือนกันทีนี้ มีแววก็จะได้แต่งงานนะครับไม่ได้ถึงกับทุกคนนะเพราะว่าไอ้นี่มันดวงโดยรวมไม่ได้ดวงส่วนตัวดังนั้นแล้วนะครับผม คุณมีความคิดว่าอยากจะแต่งงานแต่งการไอ้เขาเองก็คิดอยากจะปักหลักปักฐานกับคุณเหมือนกัน นั่นเป็นอย่างนั้นสำหรับคนที่คุยกันอยู่ทุกวันนี้นะชอบชะตาราศีตุลนะไม่ว่าหญิงหรือชายเพศสภาพไหนก็แล้วแต่หญิงรักหญิงชายรักชายอะไรก็แล้วแต่อย่างนั้นเลยมีความคิดเหมือนกันทั้งคุณและเขา ถือว่าดีอยู่นะครับผมมาดูความน่าจะเป็นสิความน่าจะเป็นเป็นยังไง โอ้โห ได้มาเจอกันแน่นอนโอกาสที่คุณจะได้มาร่วมหอลงโลงอะไรกันนี่นะถือว่าเป็นไปได้สูง 100% เลยใช้คำว่า 100% เลยนะผมไม่ได้ใช้คำว่าแค่ 70-80 นะเอาเป็นว่า คุณ มีโอกาสที่จะได้ ใช้ชีวิตร่วมกันสูงมากครับผมสรุปเลยขอดูไพ่สรุปนะฮะ ขอดูไพ่สรุปโอ้โห ผมเรียนอย่างนี้เลยว่า เอาไปเป็น 1000% เลยแล้วกันเมื่อกี้ 100% น้อยไปนะครับผมถ้าไพ่ขึ้นมาสักขนาดนี้นะความสุขความสุขความสมหวังนะครับผมเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะครับผมคนที่คุยคุยหายหายอยู่นะต่อไปนี้คุณจะไม่คุยคุยหายหายแล้วนะครับผมในเดือนพฤษภานี่นะตั้งแต่วันที่31พฤษภาไปจนถึง ตั้งแต่วันที่15พฤษภาไปถึง31พฤษภาเนี่ยคุณ มีโอกาสที่จะตกล่องป่องชิ้นกัน คุณจะได้ร่วมหอรวมโรงกันคุณจะได้มีความสุขได้ใช้ชีวิตกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สำหรับเจ้าชะตาราศีตุลที่ยังไม่มีสถานะไม่มีคู่ครอง ไม่ว่าหญิงก็ดีชายก็ดีเพศสภาพไหนหญิงหญิงชายชายอะไรแล้วแต่ คุณสมหวังดังใจคิดสมหวังในใจหมายบางคู่บางคนที่ถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยก็เป็นไปได้เลยทีเดียวเชียว นะครับผมสำหรับเจ้าชะตาราศีตุล นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลถ้ามันดีผมว่าดีนะถ้าไม่ดีผมพูดวูดเลยนะผมพูดเลยนะถ้ามันดีนี่ส่งเสริมเลยว่าดีนะครับผมนี่สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่คุณจะได้คู่แล้วบอกได้เลย นะครับผมนะฮะแล้ว มาดูที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะพูดอะไรบ้าง ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่อยากจะบอกกล่าวอะไรไหมกับสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าดีๆนะช่วงนี้เป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่เป็นมงคลสำหรับคุณมากเลยสำหรับเจ้าชะตาราศีตุล ปกติแล้วราศีตุลเนี่ยเปิดมาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ครั้งนี้เปิดรู้สึกว่ามันดีแฮะ นะครับผมดีถือว่าดีมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลที่ผมดูมานี่นะมีราศีสิงห์กับราศีตุลเนี่ยที่แบบว่าโอเคนะครับผมราศีอื่นก็ดีนะฮะแต่ว่ามารอเวลานิดนึงรอช้ากว่าเขาแต่ไอราศีสิงห์กับราศีตุลเนี่ยถือว่าคู่ขี้สูสี นะครับผมที่เปิดไพ่มานะฮะถือว่าคู่ขี้สูสีและดูดีทั้งคู่นะครับผม นะครับผมเหลือก็ยังเหลืออะไรเหลือ พิจิกแล้วก็ธนูเนาะนะครับยังเหลืออีก2ราศีเราตอนนี้เราดูราศี ตุลก่อนนะครับดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะว่ายังไงนะสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ โอ้โหนี่เป็นไง คนทันดีร้องและระบำทำเพลงเห็นไหมมีความสุข นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอะไรไหมคุณจะมีความสุข ในเบื้องหน้า นะฮะบอกได้เลยว่าดี มันดีจริงๆนะไพ่นะครับผมไม่ได้พูดเล่นๆ นะครับผมไม่ต้องเกี่ยวกับดวงดาวโชคชะตาราศีเลยนะมันเกี่ยวกับไพ่ถ้าไพ่ออกมาดีเนี่ยมันจะบอกชี้ไปถึงอนาคตคุณได้เลย นะครับผมนะผมเชื่อเรื่องไพ่มากนะครับผมถึงว่าเลือกที่จะดูไพ่ผมเรียนอย่างนี้เลยว่า คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วว่ามีความสุข โอ้โหแล้วเลยดีไหมหลาศาลหลักเมือง นะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุ้มครอง นะครับผมนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุ้มครอง นะฮะพื้นที่ดีต่อไปนะเป็นหลักเป็นฐานสำหรับคนที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะ บางคนนะนะครับผมนะฮะอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวคุณได้สร้างเนื้อสร้างตัวคุณสำเร็จ นะครับผมยังไงก็ไปจุดธูปจุดเทียนนะนะครับผมกราบไหว้ที่ศาลหลักเมืองต่างๆมันก็ได้ถ้าคุณอยู่ที่จังหวัดคุณเนี่ยคุณไปไหว้ศาลหลักเมืองที่จังหวัดคุณนะครับผมนะขอพรสิ่งดีๆอะไรไปแล้วกันนะไหว้เจ้าที่เจ้าทางแม่พระธรณีอะไรพวกเนี้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลนะมาดูไพ่ใบที่3นะครับผม โอ้โหครอบครัวพระศิวะ ดูที่เนี่ยครอบครัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับผมพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งล้วนๆเลยนะครับผมที่ขึ้นมานี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยให้ทั้งนั้นเลยนะครับผมมีความสุขต่อไปผมเรียนอย่างนี้เลยนะ คนที่เกิดราศีตุล15 ถึง 31 พฤษภานี้คุณมีเรื่องเฮงเฮงปังปังอาจจะโชคดี มีเฮงเฮงรวยรวยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านโชคลาภด้านใดก็แล้วแต่ดีทุกอย่าง นะครับผมนะมาดูไพ่ใบที่4ไพ่ใบสุดท้ายท่านว่าอย่างไรสำหรับ โอ้โหชัยชนะแม่พระธรณีเห็นไหมนี่นะครับผมบีบมวยผม นะครับผมขจัดปัดเป่าสรรพสิ่งทั้งหลายที่มันไม่ดีออกไปนี่พลังงานแม่พระธรณีก็ยังมาส่งเสริมอีกโอ้โหเรียนอย่างเงี้ยเลยว่าท่านเอ้ยไม่มีอะไรจะงดงามป่านนี้แล้วโอ้โหภายใต้สำรับอะไรนี่ <laughs> นี่ภายใต้สำรับอะไรท้าวจาตุโลกบาลทั้งสี่ไม่ว่าจะเป็นท้าววิรูปักษ์อะไรก็แล้วแต่นะท้าวเวสสุวรรณอะไรเงี้ยนะอยู่ในนี้หมดเลยคุ้มครองท่านเป็นอย่างดีโอ้ยอะไรจะดีขนาดนั้นเจ้าชะตาราศีตุล ผมเรียนอย่างนี้เลยว่าดีถึงดีมากครับผม นะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยช่วยเหลืออย่างที่ผมบอกนะ นะครับผมไหว้แม่พระอุมาพระศิวะพระพิฆเนศแม่พระธรณีนะหรือว่าศาลหลักเมือง นะครับผมนะครับก็บนบานศาลกล่าวท่านนะขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ออกไปให้หมดขอให้คงไว้แต่ความดีและความเป็นสิริมงคล นะครับผมสำหรับเจ้าชะตาราศีตุล นะครับผมตั้งแต่เปิดไพ่มาก็มีราศีสิงห์อย่างที่ผมบอกนะแล้วก็ราศีตุลเนี่ยนะที่เรียกว่าดีนะครับทีนี้จะสรุปอีกแบบชัดๆเลยนะการงานของคุณนะครับผมนะฮะต่อไปนะฮะตั้งแต่เห็นคลิปวันนี้นะครับดีขึ้นและดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันไหนที่ไม่ดีนะช่วยปัดออกไปด้วยนะครับผมอย่าไปเจี้ยอุ้มค่อมนะอันไหนที่เราช่วยเขาได้ก็ช่วยแต่อันไหนช่วยไม่ได้ก็ต้องยอมสละไปนะครับผมสำหรับทางด้านการงานนะด้านการเงินถือว่าเงินเข้ามาแน่ๆสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลตั้งแต่วันนี้นะที่คุณเห็นคลิปนะ ตั้งแต่เป็นคนเห็นคลิปวันนี้นะครับตั้งแต่15นะ ทำนายนะ15พฤษภาไปถึง31พฤษภาเนี่ย การงานการเงินคุณจะไหลเข้ามาไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผมจะส่งเสริมไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะสำหรับเจ้าชะตาราศีตุลความรักก็เหมือนกัน ถ้าคุณเป็นโสดนะครับคุณจะสวยและรวยมากแต่ถ้าเกิดคุณมีคู่นะครับผมคู่ของคุณก็จะส่งเสริมและก็พัฒนาให้ดีกว่าเดิมกว่าที่เขาเป็นเมื่อก่อนเขาจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ต่อไปเขาจะเป็นคนดีและมีศีลธรรมมาช่วยเหลือครอบครัวเป็นอย่างดีขึ้นกว่าเก่าแล้วกันสำหรับเจ้าชะตาราศีตุล นะครับผมถ้าถามด้านสุขภาพเป็นไงสุขภาพถือว่าดีนะครับผมไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรรุนแรง นะฮะในเดือนพฤษภาคมนะนะครับผมเนี่ยในเดือนพฤษภาเนี่ย ไม่มีการสูญเสียไม่มีการตายกันแล้วกันเอาง่ายๆนะครับผมสำหรับเจ้าชะตาราศีตุล นะฮะด้านโชคลาภถือว่าคุณมีโอกาสเฮงๆปังๆสำหรับเดือนพฤษภานี้นะฮะคุณอาจจะไปถูกหวยรวยเบอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับผมหรือว่าคุณจะได้งานได้การงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ แต่มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณเจ้าชะตาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้ นะครับผมก็เรียนไปตามนี้เลยนะฮะที่พูดไปทั้งหมดเลยนะครับผมก็ อันนี้ก็ โอ้ใช้เวลาไปก็จะ30นาทีแล้วเนาะ29นาที30นาทีก็ยังไงก็ต้องขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมนะฮะก็ฝาก กดไลค์นะฮะ กด Subscribe นะครับผมกดเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะฮะนะครับผมยังไงก็ฝากกดถูกใจกันไว้บ้างเนาะจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กับพ่อหมอได้ทำงานต่อๆไปหรือว่าบางคนเนี่ยกำลังสงสัยว่าเอ๊ะฉันจะเป็นยังไงต่อไหมอยากจะดูดวงส่วนตัว ก็ทักมาได้อีกเหมือนกันนะครับผมทักมาได้อีกนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้น ID Line ไว้ที่ช่องนะฮะจะได้ดูว่า พ่อหมอดวงฉันเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็อยากจะรู้แล้วครับผมก็แล้วแต่คุณสะดวกนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณสะดวกที่จะคุยจะดูกับผมก็เข้ามาแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะดูกับ ท่านอื่นที่คุณมั่นใจ ก็ทักเข้าไปดูกับเขานะครับผมเพราะว่าดวงส่วนตัวมันก็จะแม่นกว่าดวงโดยรวมนะครับผมนะฮะแต่ดวงโดยรวมเนี่ยผมก็ทำเต็มที่แหละนะครับผมให้มันออกมาได้ดูดีนะครับเพื่ออะไรเพื่อทุกคนจะได้ รับความกระจ่างนะฮะแล้วก็สมหวังดังใจที่ตัวเองปรารถนานะครับผมวันนี้ก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากดูคลิปหน้าต่อๆไปนะครับเผื่อลูกหลานใครเกิดใน ราศีอะไรก็ฝากดูกันไปก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะยังไงวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ